ความโหยหา ทั้งรัก ทั้งเกลียด ทั้งโกรธ ทั้งหึงหวง มันหลอกหลอน มันทำให้รู้สึกทรมานใจ ยิ่งห่างไกล ยิ่งคิดว่า ฉันอยู่ได้เมื่อไม่มีเธอ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ฉัน ฉันวุ่นวายใจ ฉันทุกข์ใจ ฉันเหนื่อยใจ ฉันเศร้าใจ ที่ได้ไกลห่างจากเธอ กลัวว่าจะมีใครมาพรากไป หากเป็นไปได้ มีใครบางคนขอพร ร้องขอ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อจักรวาล หากลูกได้กระทำคุณงามความดีมา ไม่ว่าจะชาติไหนๆก็แล้วแต่ ลูกขอพรหนึ่งข้อ ให้มันสำเร็จในตอนนี้ จะได้ไหม หรือ อยากขอโทษ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส ที่เคยทำร้ายใจ ที่เคยทิ้งมา ที่เคยทิ้งไป ที่เคยคิดว่า ยังไงฉันก็อยู่ได้แน่นอนที่ไม่มีเธอ ยังไงฉันก็มีความสุข ฉันมีสิ่งใหม่ๆให้ฉันไปไขว่คว้า ฉันมีสิ่งใหม่ๆให้ฉันไปศึกษา ไปเรียนรู้ไปทำความรู้จัก ฉันอยู่กับเธอมันแปดถ้วย แต่มันก็ไม่ได้เติมเต็ม แล้วฉันก็พยายามอยู่ได้ ก็คือฉันอยู่ได้ตัวเองเก้าถ้วย แต่มันก็ไม่ได้เติมเต็ม เหมือนยิ่งพยายามไขว่คว้า ไปเรียนรู้ใครใหม่ๆเรื่อยๆ มันก็รู้สึกว่ามัน มันมีอะไรที่มันไม่เติมเต็ม มันโหยหา มันขาดไป มันมีจิ๊กซอว์ที่มันขาดหาย ที่มัน ที่มันไม่มีจิ๊กซอว์ตัวไหนอะที่มันจะมาทดแทนจิ๊กซอว์ตัวที่นะ ตัวที่มันหายไปอะไม่สามารถทำให้เติมเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างสมบูรณ์ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา อาจจะกำลังมาบ่งบอกว่าสถานการณ์ผ่านมา หากเพื่อนๆได้เจอกับสถานการณ์ที่ถูกเทถูกทิ้ง เลิกลาหย่าร้าง จบจากการเงียบหายกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป อาจจะยังไม่ได้เลิกกัน แต่มีความน้อยอกน้อยใจ เสียใจ การที่ไม่ได้เข้าใจกัน การที่ นอย มันจะ เพราะความหึงหวง อาจจะเป็น บางคนรู้สึกว่ามันเป็นเวรเป็นกรรม มันเจ็บปวดทรมาน มันเสียใจ มันทุกข์ใจ มันเศร้าใจ แต่ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยอยากจะบอกว่า ด้วยความที่เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นและศรัทธา คือไม่ว่าเพื่อนๆจะพบเจอกับสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่เพื่อนๆไม่เคยละทิ้งศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาต่อตัวเองที่ชอบที่แบบ คือฉันเป็นยังไงฉันก็จะเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นคนที่มีความรักที่แท้จริง ฉันเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ฉันเป็นคนที่ซื่อตรง ฉันเป็นคนที่จริงจังจริงใจ ฉันเป็นคนที่ ยึดมั่นในความถูกต้อง ฉันเป็นคนที่มีเป้าหมาย ฉันเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรี ฉันเป็นคนที่ ประกอบด้วยคุณงามความดี ฉันเป็นคนที่คิดดีคิดบวก ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับฉันก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครจะหยิบยื่นสถานการณ์ใดมาให้ฉันก็แล้วแต่ ไม่ว่าบททดสอบชีวิตนั้นมันจะเลวร้ายมากมายเพียงใด ทำให้ฉันต้องสูญเสียความรู้สึกเสียใจมากมายแค่ไหน ไม่หรอกนะ ฉันไม่เคยสูญสิ้นศรัทธาในตัวเอง ฉันไม่เคยสูญสิ้นศรัทธาในสิ่งที่ฉันศรัทธา ความมุ่งมั่น คุณงามความดี เกียรติ ศักดิ์ศรีของตัวเอง ความดีของตัวเอง ฉันไม่เคย ไม่ ไม่เคยเสื่อมศรัทธาในสิ่งเหล่านั้นเลยอะ เพื่อนๆนี่โคตร เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นลูกรักของจักรวาล เป็นลูกรักของพลังงานที่มองไม่เห็น ไม่ว่าเพื่อนๆจะโดดเดี่ยวเดียวดายมากแค่ไหน ยิ่งเพื่อนๆผ่านมรสุมชีวิตมากมายเพียงใด ยิ่งทำให้เพื่อนๆเนี่ย เปล่งประกายอะ ออร่า โลกใบนี้ยิ่งได้ ยิ่งได้เห็นในอีกมุมมุมหนึ่ง ของเพื่อนๆที่มีความนิ่งขึ้น ออร่า เปล่งปลั่ง เปล่งประกายมากขึ้น เพื่อนๆได้ องค์ความรู้ใหม่ๆ ที่มันเป็นของขวัญล้ำค่าในชีวิตของเพื่อนๆที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ชัดเจนในตัวเองมากขึ้น ชัดเจนในเป้าหมาย ความสำเร็จ ที่เพื่อนๆได้รับ อาจจะมัก มาพร้อม พร้อมๆกับ การที่ หลังจากที่ได้รับความเสียใจมันเหมือนกับ การจบสิ้นจากสิ่งหนึ่งเพื่อได้เริ่มต้นใหม่กับอีกสิ่งหนึ่งอ่ะมันเหมือนเป็นแบบ ดอทดอทดอทอ่ะที่มันเป็นทฤษฎีดอทอ่ะ ที่พอมันจบจากสิ่งนี้แล้วมันก็เป็นเริ่มต้นจากจุดนี้แล้วก็เพื่อที่จะไปอีกจุดนี้มันเป็น เป็นการเชื่อมโยงในแต่ละจุดของเส้นทางของการดำเนินชีวิตของคนนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเป็นแบบนั้นเนี่ย อาจจะมีข่าวดี อาจจะได้รับโชค เป็นไปตามหน้าไพ่เลย มีการขอโทษขอโอกาสการขอแต่งงานขอคืนดี หรือ มีการหยิบยื่นพรให้ ของขวัญที่ขอพรที่ร้องขอสิ่งดีงามที่ร้องขอจะสำเร็จแน่นอนเงินที่ร้องขอจะสำเร็จแน่นอน เจ็บปวดรวดร้าวมาเพียงใดขอให้ใจเย็นๆตราบใดที่ไม่สูญสิ้นศรัทธาตราบใดที่ยังยึดมั่นถือมั่นในศรัทธาในคุณงามความดีมีเป้าหมายที่ชัดเจน อาจจะช้าหน่อยแต่ได้แต่สำเร็จแน่นอนขอให้เชื่อมั่นว่าสำเร็จแน่นอน แต่มันคงไม่ได้เป็นปัจจุบันทันใจ ไพ่อยากบอกอะไร พรที่ร้องขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พ่อพิฆเนศ พระสังกัจจาย คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาไม่ว่าใครจะทำร้ายหัวใจมากมายเพียงใดให้เสียความรู้สึก รู้อยู่นะว่าเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่ก็ยินดีที่จะให้อะให้เขาไปเถอะ ช่วยเขาไปเถอะ แม้ตัวเองไม่ได้มีมากแต่ก็ยินดีที่จะช่วย ให้ไปช่วยไปไม่เป็นไร เดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวก็เข้ามา คุณจะต้อง คุณเป็นคนประเภทไหน ถูกเลี้ยงดูมายังไงเติบโตมายังไงถึงได้เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาขนาดเนี้ย ในชีวิตเนี่ย มีเพื่อนที่จริงๆจริงใจอ่ะ สักกี่คนกัน ในเวลาที่ยากลำบากมีกี่คนที่อยู่เคียงข้างเพื่อนๆแต่เวลาที่คนอื่นในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยเขาประสบความทุกข์ยากความลำบากใจลำบากกาย ความไม่มีกินไม่มีใช้อะถ้าเพื่อนช่วยเหลือเขาได้ให้หมดเลยนะ ให้ทั้งๆที่ตัวเองลำบาก ความดีที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันรอเวลาที่เหมาะสมที่จะตอบกลับที่จะจ่ายคืนให้กับเพื่อนๆแล้วอะ ยังไงก็ต้องได้รับกลับคืนแน่นอน คนที่เคยทำไม่ดีคนที่เคย รักแบบไม่เท่าเทียมรักแต่คนอื่นไม่เคยมองเห็นคุณค่าของเพื่อนๆเลย รักพี่เสียดายน้อง ใส่ใจแต่คนอื่น ไปแล้วคิดว่าจะมีความสุขไปแล้วคิดว่าจะเจอสิ่งที่ดี ไปจากเพื่อนๆโดยที่ไม่ ไม่หันหลังกลับแล้วแหละ แต่วันนี้วันที่เพื่อนมาเจอคลิปเนี่ย เขาคิดแล้วรู้สึกว่าเขาอยากขอโทษ อยากขอโอกาส อยากจะมาดูแลเพื่อนๆ เขาทิ้งเพื่อนๆไปให้เพื่อนๆต้องโดดเดี่ยว เขาทิ้งเพื่อนๆไปให้ต้อง เสียใจอะ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเขาตัดเพื่อนๆไม่ได้ แต่เขาก็ยังทิ้งไป เขาอยากขอโทษที่เขาใจร้าย เขาเคยใจร้าย